ครับผม E saan บ้านเฮาครับผม
พอดี พอดี
มื้อนี้มากินย่างหูหมูครับ
ว่าสิไปส่งเขาเจ้าย่างไปก่อน
มีหลายคนอยู่ครับมื้อนี้
ไปส่งเด้อล่ะ
มีตาอ้วน มีพรานบอล มีบ่าวโบ มีพรานวุฒิ
บ่ เที่ยวจะกินอยู่นี่บ่เป็นหยัง แต่ว่าจะไป
บ่าวตี้
งานเขาเจ้า
ไปแล้ว ไปแล้ว
นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับผม
เอาไหวคือว่าเตี้ย เขาเป็นคนพอคนเขา เขาย่าน
เออ มา เขาต้องมาหอดอยู่บ้านนะ
เขาไปแล้ว ไปแล้ว เขาไปแล้ว
กูบอกว่า
เออ เขาไปแล้ว เดี๋ยวเขาไปแล้ว เขาย่านเขา
เดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับ
เจ้าจะไปเลยเจ้า
ไปเลย ไปแล้วเขาเข้าใจแล้ว
คันบ่เมาไปโลด
บ่
คันเมาอย่าไป
บ่คงที่ บ่คงยังงาม
เขายอม อย่างเขารำคาญเนี่ย เขารำคาญ
เออ ข้างในเตี้ย
เขามาพลาดเลย
คันเขารำคาญ เขาเก็บผู้ป่วยอยู่นั่น คนขึ้น
คนละช่วง
อย่าบอกนะ บอกว่าฟัง มึงบอกกูอ่ะ
บ่แล้ว บอกว่าฟัง นี่ไปบอกแค่หยังเว้ย
มึงบอกกูอ่ะ
เออ บอกเจ้าเนี่ย แล้วมึงยังบอกว่าฟังนี่เรื่องเงี้ยล่ะ
บักโก้พิซซ่าก็
เขาสิบอกแค่หยังเว้ย
บักคานก็บอกแล้ว
ช่วง เมาแล้ว เมาแล้ว
มึงเป็นไหนก่อนเนาะ
คันบ่มีครับ เอาไปจำอีกแหวนนี่จำหลอกว่าไงเนาะ นี่
เขาเอาใจวิชาตะน้องอย่างเดียว
เออ ผมมีวีซ่าหลายอันจะไป
ตายไปถีบ
ใส่วีซ่าเนี่ย
เฮ้ย ปล่อยเบิด บ่ต้องรอเตี้ย
มือซอยครับ มือซอย
อย่าไปได้บ้าน อย่าไปเด้อ
เขาทำไม
ไปหาพระเอกอย่าไปเด้
อีเตี้ย อี
ไปมาส่งได้บ้านเลย
เออ
เออ
บักคงกินไหว ไป จริงกินไหว
เฮ้ย ไหวตัวจะเป็นผู้ใหญ่เนาะ ผู้เฒ่ายังก็จะบ่ไหว
อาวุโสดี เขารับถือซื้อเด้
เรื่องกินเหล้าเดี๋ยวจะเว้าเรื่องวีซ่า
มาเขาลักเอาอะ
จะทุนยิ่งจะทุน
เนี่ย ทุนยิ่งอยู่บ่ได้บ้าน
บ่มีผู้ใดสู้ดอก จะเว้าเรื่องวีซ่ายามกินเหล้านั่น
ตามไปจองคน
กินเมากินม่วนธรรมดา
ไปจองเอา ไปเจอดึกดึกยิกเหยียดอยู่พุ่น
เกียดบ่คุยเกียด
แต่น้องเจ้าของยังมาคุย
ไม่ต้องผิด ไม่ต้องผิด ไม่ต้องผิด
ไปจ่องยังมาคุยได้ไปจ่อง
โอ้ย โอ้ย
นะ ขบพวงมาใส่อยู่แล้วว่ามันเหยียบน้องสาแล้วเนี่ยแล้วว่าเอาของขลังมาใส่
บอล บอล
เออ
เอาเนี่ย
จ่อยเราเหยียบรถถิ่มนี่เนี่ย
นกระบะ
อย่าคุย
แล้วว่าญาติได้นี่
ว่าหยังล่ะ
แล้วว่าญาติได้ขบพวง
กูปากพวกอย่างเดียว
เออ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง เขาบอกกับเจ้าแล้ว นี่ เมื่อนั้นจะบอกแล้ว
โคกปรุงหลายเทื่อแล้ว
ช่วยเอามาแช่ แช่น้ำนี่เขา
เออ ปรุงหลายเทื่อ
แช่กับน้ำจิ้ม
ไปสุดจะยันจะแลนหนีเนาะ
ไปถ่ายชั่วโมงนึงเนี่ยเราเนี่ยฮอด
เออ สิพออยู่ดอก เจ้าอยู่นี่จะมี
ซื้อหยังก่อน ซื้อออกหยังก่อน เฟซบุ๊กบ่ ค่าข่อย ค่าคนติดต่อข่อยว่าเป็นดาราว่ะ
เออ จะเบา
ออกยูทูบ ยูทูบ
เนี่ย ยูทูบค่าข่อยเป็นดารา ฟังเสียง ฟังเสียงกันหน่อยฟัง
น้องบ่เชื่อ
เอ้ย เก็บเสียงก่อนเนาะ ขันแรกนักร้องเลย
เก็บมึงก่อน
เอา
เหรอ
เจ็ด บ้า ไอ้บ้า
ไม่สนิมเลยรุ่นนี้
ต้องว่า
ลุงกับหลานครับ เมาอยู่เบิดมื้อลุงกับหลาน
เขาบ่ตาย บ่จักภาษาเนาะ เลขเอาเลข 58 ซื้อมันตายด้วย
บรรยากาศ
58 อ่ะ มันตายด้วย
ยามแลงครับ กินย่างหมู มาเด้อครับ มากินย่างหมูนำกัน
ไปถอนเขียว
เราจะไป
เอิ้นบอกเขาน้องมาอีกเด้อ
ไป ไป น้อง
น้ำมันสูงแล้ว บอก
ไปโลด เราจะบ่ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาหมูมาใส่ครับ
เออ นี่เจ้าจะไปอีก
มื้อบอกเอาพี่ยามมาบอกไปสึกว่าเพิ่นเอาไป
เดี๋ยวไปสกล
ของบ่ไปบ่
เป็นพ่อ
บอกใครสิเบิ่งเด็กน้อยแตกสวดๆ อยู่
เด็กน้อยใส่
กุ้งเกิ่งห้วยมุ่นเอเล่ตายมาเสียหายหลายแสน
นี่เขาไปโรงเรียนเนาะ
บ่
ไม่ยานคนหรอก
ไปสกล 4 ชั่วโมงลุง
เด็ก
กลับมาค่ำ กลับมา
บักกุ้งไหว้กูเบิด
เมื่อเราสิไปปึ๊บมาปั๊บ
บักเน้นไหว้กูอย่างเดียว บ่
เก่าอะไร
บ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้า กูจักหรอก
ไอ้ไม่เอาเราเปลี่ยนหา
ปวดด้วย
บ่ต้องเว้า
มียายว่ะ พอไปเมียคนแม่มันปวดเขียว
ยกเลยนี่ บ่นั่น ไปยังนุ่งแล้วพันว่างแก้วอยู่
บอกคือเนี่ยหลอกไปหลอกไปได้ไหม
นี่ครับ ยังอยู่ เหลือส่ำนี้ละ
พอได้บัตรมากินได้บัตร นั่งกินนี่
ไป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 
ไปที่บ้านเขาได้บัตร เออ แล้วเคียงพี่ เอาใจเจอแบ่งคนละครึ่งเนาะ
เอาจิ้มเป็นตอนเลยนะ
เอาตอนไหน
มันสุกมันสิไหม้แล้วนั่นนะ
ตอนนั้นไปโลด
ตอนเดียว ซอยออก
เอาไปโลดในตอนนี้
ไหว ไปกินนำกันตัวเนาะ
โอ้ย
บ่ ตอนเดียวมันหยำซื่อๆ
เออ หาไฟแช็กมา ขันตอนในเตาเว้ย มันบ่ดี
โอ้ย มันสิหลายนาทีนะคลิปนะ
โอ้ย ส่ำนี่พอดีกินเลยนี่ กรอบๆ ย่างกรอบ จงให้ซิดได้นี่
ซิดได้ไปเถอะ
นี่คง
โอ้ย หมายคนเลยเว้ย
ไม่ได้กินพวกกินมันมือโจ้ไว้อยู่เว้ย
โอ้ย ไม่ได้แค่บาทนี่
เอ้า
แก้วบ้านนี่
ส่ำนี้นะครับ E saan บ้านเฮา
11 พัน
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เบิดมื้อเลย กินเบิดมื้อเลย